ครับผมอันนี้เราก็ได้ตัว OBD2 มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเชื่อมต่อนะครับ กับรถดูนะครับ อันนี้จะเชื่อมต่อแล้วก็ ใช้ มือถืออ่านดูก่อนนะครับ เดี๋ยว จะเอาไปต่อกับจอนะครับ จอ Android ที่ ติดไปในรถเรานะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ใน test ก่อนนะครับ รับของ ครับเปิดมานะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ ทำการ เสียบนะครับ เสียบที่ช่อง OBD ของรถยนต์นะครับ ผมนี่จะอยู่ ข้างล่างนะครับ ข้างล่าง เสียบ แล้วก็เดี๋ยวลองอ่านค่าดูครับ
บันทึกภาพหน้าจอมาให้ดูนะครับว่ามันสามารถอ่านค่าอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เทสดูนะครับว่ามีอะไรบ้างก็เลือก จอนะครับเลือกค่าขึ้นมาโชว์ได้นะครับ ฟังก์ชันก็มีตามนี้นะครับกดขึ้นมาก็จะเห็นนะครับ ก็เลือกได้นะครับ ย้ายซ้ายขวาอะไรได้หมดนะครับ ลบได้นะครับ ย้ายขึ้นไปแทน ก็เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะครับเบื้องต้นนะครับ แอดเข้าไป Display ค่าก็จะมีตามนี้นะครับ ค่อนข้างมีให้เลือกเยอะนะครับก็ลองเล่นกันดูได้ถ้าใครที่ ซื้อไปลองนะครับ แล้วก็เอามาขึ้นมาโชว์นะครับ ก็เสร็จจากนี้เดี๋ยวเราจะ ไปต่อจอ Android นะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาโชว์เหมือนกันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนหน่วย เดี๋ยวเราไปชมกัน
ครับผมตอนนี้เรามาลองฟังก์ชันนะครับกับ จอนะครับจอ Android นะครับ ที่ติดตั้งไปนะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อ OBD ที่ทดลองให้ดูในมือถือแล้วนะครับนี่จะเป็นการ add Display นะครับค่าที่ ขึ้นมาโชว์นะครับ อันนี้ก็เป็น ค่าของ อุณหภูมิ น้ำนะครับ coolant นะครับ ก็ มีโหลดเครื่องมีรอบนะครับ แล้วแต่ เราอยากดูอะไรนะครับ ก็เอาขึ้นมาดูนะครับ แวคกัมก็มีนะครับ ลองเอาขึ้นมาดูนะครับ ก็ย้ายสามารถย้าย จัดได้นะครับ ว่าจะเอา อะไรยังไงนะครับ ก็สามารถนะครับ เอาขึ้นมาโชว์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อจะเห็นนะครับ ถ้ามันเชื่อมต่อจะมีรูปรถนะครับ ขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเลือก ค่าโชว์แป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมตอนนี้ก็สามารถ Connect ได้แล้วนะครับ ก็เปิดเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ใส่รหัสเข้าไปนะครับ ค่าอุณหภูมิก็ กับค่าต่างๆที่เรา setting ไว้นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ ก็ดูได้หลายค่านะครับ ก็เลือกดูเอา เท่าที่ มันจะสามารถอ่าน ได้นะครับ ก็ต้องดูฟังก์ชันของแต่ละตัวไปนะครับ ก็สามารถดู coolant นะครับ vacuum อากาศนะครับ intake pressure ได้นะครับ รอบเครื่องอะไรเงี้ยโหลดเครื่องอะไรงี้ก็สามารถเอา ขึ้นมาดูได้นะครับ แต่จริงๆที่ซื้อมาก็อยากดูแค่ อุณหภูมิน้ำนะครับ กับแรงดันนะครับ เดี๋ยวลองเซตเอาค่าอื่นมา ขึ้นมาดูอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับ อันนี้ จบคลิปนะครับของการเชื่อมต่อ OBD นะครับ เป็นบลูทูธนะครับกับจอ Android นะครับ ก็สามารถขับไปก็ดูไปนะครับ ไม่ต้องติดเกตอะไรให้มันขวางวุ่นวายนะครับ เดี๋ยวลองใช้งานดูครับว่าจะ ได้ขนาดไหนครับ ได้นานทนเจ๋งขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเพื่อมีฟังก์ชันอะไรใหม่ๆ หรือตัวออปชันใหม่ก็จะมาแนะนำเพิ่มให้นะครับครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับผม